การศึกษาไทยครับถือว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่จะพัฒนาเยาวชนของเรา ที่เป็นต้นกล้าเป็นรากแก้วที่แข็งแกร่งนี้ ให้เจริญเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ เขาว่ากันไว้ว่านะครับว่ารากฐานของบ้านคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษา ดังนั้นแล้วครับการศึกษาจึงมีความสำคัญมากๆ ต่อประเทศไทยของเราครับ และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญท่านนี้ครับ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่เป็นบุคคลสำคัญในการผลักดันการศึกษา ท่านสมวุฒิ ศรีอำไพ ท่านเป็นข้าราชการบำนาญ และเป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง ปัจจุบันครับท่านดำรงตำแหน่งประธานอนุกรรมการ คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด ด้านการพัฒนาการศึกษา ซึ่งท่านนี้นะครับเป็นบุคคลที่จะนำนโยบาย แนวคิด หลักการต่างๆ ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการศึกษาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แน่นอนครับ ท่านเป็นผู้นำทางการศึกษา ดังนั้นแล้วครับ อยากจะให้ท่านกล่าวถึงความสำคัญของการจัดการศึกษา และแนวทางการจัดการศึกษาครับท่านครับ
โอเค การศึกษานั้นถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญยิ่งในการพัฒนา ประชากรของประเทศชาติ
ครับ
เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญที่สุด ที่เราเห็นและพยายามกระทำมาโดยตลอดในการศึกษาพัฒนาชาติบ้านเมืองก็คือการเร่งรัดพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ ทัดเทียมกับอารยประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านทรงมีพระราชพระบรมราโชวาท พระราชทานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาไว้หลายองค์ด้วยกัน
ครับ
องค์หนึ่งที่เคยพระราชทานแก่นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นก็คือว่าการศึกษาในปัจจุบันนี้ เป็นเครื่องบ่งบอกถึงความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติในอนาคต นั่นก็หมายความว่าความเจริญก้าวหน้าของชาติบ้านเมืองนั้นต้องอาศัยการศึกษาให้กับเยาวชนและบุคคลสำคัญ บุคคลในภายในชาติให้มีคุณภาพให้มีทั้งความรู้ความสามารถ พระบรมราโชวาทหลายองค์ที่พระองค์ท่านได้ทรงพระราชทานให้บุคลากรทางการศึกษา
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก ผู้ที่สำเร็จการศึกษาด้านการศึกษาพระองค์ทรงเน้นให้ผู้ที่จะไปทำหน้าที่ครูนั้นเห็นความสำคัญของการศึกษามุ่งเน้นพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้มีทั้งความรู้ความสามารถให้มีจิตใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณธรรมและมีจริยธรรมอันดีงามรู้สึกมีความคิดความรู้สึกสำนึกที่ดีต่อชาติบ้านเมืองที่จะเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว
ครับ
สิ่งเหล่านี้พระองค์ท่านพระราชทานมาโดยตลอดและปัจจุบันนี้จะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านก็น้อมนำพระบรมราโชวาทหลายๆองค์นั้นมากำหนดเป็นพระบรมราโชบายที่พระราชทานให้กับทางรัฐบาลและทางราชการได้ถือปฏิบัติ ดังนั้นการศึกษานี้จึงถือเป็นรากฐานสำคัญยิ่งของชาติบ้านเมืองที่จะนำพาชาติบ้านเมืองไปสู่การพัฒนาสู่คุณภาพและความเจริญรุ่งเรืองอย่างมีความสุขสันติภาพอย่างถาวรครับ
ท่านครับ ในแนวคิดที่ว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นดวงประทีปของการศึกษาไทย ท่านมีแนวคิดอย่างไรบ้างกับคำกล่าวข้างต้นนี้ครับ
ครับ คำว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นดวงประทีปนั้นเป็นคำ ที่มีความเหมาะสมและก็ชัดเจน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นพระองค์ได้สืบทอดพระราชปณิธาน
ครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าสิ่งหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงกระทำเพื่อการศึกษาในตั้งแต่สมัยยังเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชก็คือการให้ทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนในการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจนจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับโดยไม่มีข้อผูกพัน โครงการนี้ได้มีการดำเนินการสืบทอดมาตั้งแต่สมัยนั้นจนถึงสมัยปัจจุบันและสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำในรัชสมัยของพระองค์คือเพิ่มเติมในการดูแลเด็กที่อยู่ในโครงการทุนพระราชทานนี้ให้ได้รับการศึกษาจนสำเร็จมีอาชีพมีการงานทรงมีการติดตามมีการบ่มเพาะพัฒนาโดยอาศัยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มาโดยตลอดสิ่งเหล่านี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งที่ทำให้บุคคลที่มีความยากลำบากหรือด้อยโอกาสได้รับการศึกษาเท่าเทียมกับบุคคลทั่วไปนอกจากนั้น สิ่งที่พระองค์ได้ทรงได้กระทำก็คือได้มอบพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ที่เป็นที่ดินให้กับหน่วยงานทางการศึกษาหลายแห่ง โดยยกให้เป็นสมบัติของหน่วยงานนั้นๆถ้าเปรียบเทียบมูลค่าที่ยกนั้นนับเป็นมูลค่าหลายร้อยหลายพันล้าน
โอ้โหครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้ประกาศให้สาธารณชนได้รับรู้แต่สิ่งหนึ่งที่พระองค์ได้ทรงมีพระราชดำรัสตั้งแต่แรกเข้ารับพระได้ได้ขึ้นครองสิริราชสมบัติก็คือจะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพ่อนั่นคือโครงการที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาทั้งปวงทั้งการศึกษาโดยตรงและการศึกษานอกนอกรูปแบบทั้งหลายทั้งปวงในเชิงที่ศูนย์พัฒนาทั้งหลายทั้งปวงนั้น
ครับ
ทรงได้มอบหมายให้องคมนตรีเป็นผู้รับผิดชอบเป็นเรื่องเป็นโครงการและดำเนินการต่อเนื่องมีการติดตามกำกับโดยองคมนตรีนะอย่างชัดเจนและสืบเนื่องมาโดยตลอดทำให้โครงการที่มีการริเริ่มตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้สืบสานและพัฒนาต่อยอดเป็นการ ดำเนินการให้สำฤทธิ์ผล มากขึ้นมากขึ้นและต่อเนื่องไม่มีวันที่จะยุติได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงถือว่าเป็นการ
ครับ
สร้างแสงสว่างให้แวดวงการศึกษาเป็นการสร้างแสงสว่างหรือดวงประทีปให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเพราะว่าการศึกษามันเป็นพื้นฐานของความการพัฒนาดังนั้นการที่พระองค์ให้ความให้ความสำคัญด้านนี้จึงถือว่าพระองค์ได้จุดเทียนอันเป็นแสงสว่างให้กับการศึกษาจุดเทียนให้กับการพัฒนาประเทศจุดเทียนขจัดความไม่รู้ความที่สิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่อการพัฒนาให้กับประเทศชาติในวันนี้พระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงกระทำต่อประสบนิกรชาวไทยก็ดีทรงพระราชทานให้กับหน่วยงานทางราชการก็ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันการอุดมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทุกแห่งพระองค์ได้มอบหมายให้องคมนตรีได้ติดตามและมีพระบรมราโชบายเป็นพิเศษให้มหาวิทยาลัยราชภัฏทุกแห่งมีโครงการและกิจกรรมที่จะนำพาชุมชนและท้องถิ่นในเขตบริการมีการศึกษาเรียนรู้วิจัยทั้งในเชิงของการพัฒนาคุณภาพชีวิตการพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเพื่อนำพาชุมชนที่มีปัญหาได้ก้าวพ้นปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปสู่ความสำเร็จและการมีชีวิตที่กินดีอยู่ดี
ครับ ครับ ท่านสมมุติศรีอำไพนะครับ ถือว่าเป็นผู้นำในด้านการจัดการศึกษา แต่บุคคลที่จะเข้าถึงนักเรียนได้มากที่สุด และอยู่ใกล้ชิดกับนักเรียนมากที่สุด นั่นก็คือคุณครู จึงอยากให้ท่านครับได้ฝากข้อคิด ฝากแนวคิดหลักการปฏิบัติต่างๆ ที่จะน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มาใช้ในการจัดการศึกษา ที่จะยังผลสู่นักเรียนในห้องเรียนครับ
ครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นความสำคัญของ เพื่อนครูเราคือการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนซึ่งถือเป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบและเป็นหน้าที่หลักอันสำคัญยิ่ง ดังนั้นในการจัดการเรียนรู้เนี่ยที่จะตอบโจทย์ในพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
ขอให้เพื่อนครูกลับไปดูเรื่องของหลักสูตรเป็นสำคัญ เพราะอย่างที่ผมกราบเรียนพวกเราไปแล้วว่า พระบรมราโชบายนั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นการเน้นย้ำให้พวกเราเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพและมาตรฐานตามที่หลักสูตรกำหนดอย่างแท้จริง
ครับ
ดังนั้นพวกเราจะต้องคำนึงถึงสามองค์ประกอบที่เป็นเรื่องสำคัญของการจัดการเรียนรู้ มันความเป็นครูจึงจะต้องบ่มเพาะสร้างสมและสะสมความสามารถทั้งสามประการทั้งความรู้ทักษะหรือสมรรถนะรวมทั้งจิตวิญญาณอันดีให้เกิดขึ้นกับตัวเด็ก
ครับ
นั่นจึงจะถือว่าเป็นครูด้วยจิตวิญญาณเป็นครูมืออาชีพอย่างแท้จริงเป็นครูที่จะน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวไปสู่การปฏิบัติให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรมครับ
คำว่าครูนะครับก็คือผู้ที่คอยชี้นำทางด้านการศึกษา คอยบ่มเพาะให้ศิษย์มีความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมครับ วันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณท่านสมวุฒิศรีอำไพเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติให้ความรู้นะครับในด้านของการศึกษาที่น้อมนำหลักพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มาใช้ในการจัดการศึกษาครับ รอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ประทับไว้ทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทย ทรงแสดงให้เห็นแล้วว่านี่เป็นหลักชัยที่จะให้ประชาชนชาวไทยได้ปฏิบัติตาม ซึ่งเส้นชัยนั้นเราจะเห็นได้ว่าเรารักพระเจ้าอยู่หัว ดังนั้นเราจะต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เพราะพระมหากษัตริย์ทรงเป็นราชาเหนือราชัน ทรงเป็นราชาแห่งปราชญ์และเป็นปราชญ์แห่งราชา ทรงเป็นภูมินทร์แห่งธรรม ด้วยธรรมแห่งภูมินทร์และทรงเป็นพลังแผ่นดิน ด้วยพระนาม มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล สวัสดีครับ